และวันนี้พวกเราจะมาโต้วาที ทางนี้เป็นฝั่งทีม
เชื่อ
ฝั่งนี้คือทีม
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
การดูดวงเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าดูทุกคนแล้วแม่น คนที่ไม่เชื่ออาจจะรู้สึกว่ามันก็คู่กับหมอเดาอะ
เอาจริงๆ คือการดูดวงมันไม่ใช่การทำนายว่าเอ้ยจะตรงจะเป๊ะแต่มันคือการที่ไกด์แนวทางชีวิต
ไกด์แนวทางชีวิต
ใช่
ให้คนอื่นเขาไกด์ชีวิตตัวเองทำไมแล้ว
ชีวิตเราใช้
แล้ว
ไม่ต้องประมาทเราก็รู้แค่สติของตัวเองว่าเราต้องไม่ประมาท
แล้วไพ่แต่ละใบมันก็แบบเหมือนพูดกว้างๆพูดรวม
ของผมเจอมาเอง มีหมอดูมาดู
5 4 3
สวัสดีครับพวกเรา The Prototype และวันนี้พวกเราจะมาโต้วาที และวันนี้หัวข้อโต้วาทีที่เราจะมาโต้กันนั่นก็คือ ดูดวงเชื่อหรือไม่เชื่อทางนี้เป็นฝั่งทีม ฝั่งนี้คือทีม
ไม่ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่ไม่
ซึ่งเราจะเล่นกัน 3 รอบครับผม 2 รอบแรกจะให้ทั้ง 2 ทีมเนี่ยบอกข้อดีของตัวเองครับว่าเชื่อเนี่ยมีข้อดีอะไรยังไง และไม่เชื่อมีข้อดีอะไรยังไง รอบสุดท้ายรอบที่ 3 จะให้มา discuss กันไปเลยครับผมไปฟังกันเลย
Round one. Fight.
ส่วนตัวเนี่ยเคยดูดวงมา การดูดวงเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าดูทุกคนแล้วแม่น คนที่ไม่เชื่ออาจจะรู้สึกว่ามันก็คู่กับหมอเดาอะแต่ถ้าคุณดูดวงถูกคน ถ้าคุณเจออาจารย์ที่แม่นอะบางทีเราแทบจะไม่ต้องพูดอะไร เขาก็ทายไปแล้วว่าเนี่ยห้องนอนคุณตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้เนี่ยไปย้ายอันนี้นะ แล้วจะชีวิตจะดีขึ้น การดูดวงอะมันเป็นการแนะแนวทางชีวิตเขาหรือว่าทำให้เขาอะระมัดระวังในเรื่องนั้นๆมากขึ้น
ไม่ต้องดูอะไรยากเลยค่ะ เหมือนเวลาเรา สร้างบ้านเราจะมีซินแสไว้ทำไมใช่ไหมคะ
ใช่
เราก็ต้องดูโหงวเฮ้งกันอยู่แล้วว่าบ้านควรตั้งทิศนี้ไหมถูกไหมคะคุณฟุ๊กสบายใจด้วยจริง ๆ อันนี้คือไม่ได้แบบมั่วซั่วหรืออะไรนะ แต่มันคือจริง ๆ เพราะฉะนั้นเชื่อเถอะค่ะว่า มันแม่น
และเมื่อกี้ก็คือฝั่งของทางเชื่อเขาก็ได้พูดไปแล้วตอนนี้เป็นฝั่งของไม่เชื่อกันบ้างครับผม
เป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องดวง อย่างแรกส่วนตัวเลยคิดว่า เรื่องของการกระทำมันมีอะไรที่มันมากกว่าเรื่องที่มันจับต้องไม่ได้ เรารู้ว่าเรา
รู้อยู่แก่ใจว่าจะทำอะไร
เรารู้อยู่แก่ใจทุกอย่างมันเป็นเหตุเป็นผล มัน อธิบายไม่ได้
ทางหลักวิทยาศาสตร์นะ
ใช่ในวิทยาศาสตร์มันอธิบายไม่ได้ มันแบบจับต้องไม่ได้เลยจริง
ของผมเจอมาเอง มีหมอดูมาดูดวงให้กับคุณย่าที่บ้าน แกมีโรคเกี่ยวกับประสาทตาของแก แกจะมองเห็นอะไรไม่รู้ผ้ามัว เนี่ยอีก 4-5 ปีหาย เห็นทุกอย่างใสชัด เนี่ยตอนเนี้ย เดินคำนี้เลย
บอดไปแล้ว
บอดไปแล้ว นี่ก็เป็นเหตุผลที่ว่า ไม่เชื่อเพราะมันเห็นมากบตา
ผมเคยเห็นกล่องหรืออะไรที่ไพ่สำหรับดูดวงครับซึ่งมันเห็นได้เลยว่าเอ้ยถ้ามันเป็นความเชื่อแบบนี้แล้วมันเอาออกมาขายได้ยังไงแล้วไพ่แต่ละใบมันก็แบบเหมือนพูดกว้างๆพูดรวมๆซึ่งมันก็มาจากแบบจิตวิทยาของคนน่ะเนาะมันเหลือเชื่อจริงๆขนาดนั้นทำไมถึงมีศาสตร์ออกมาขายซื้อไปแล้วก็ศึกษาแล้วก็ใครเป็นหมอดูก็ได้อย่างเงี้ยเหรอไม่ได้
สุดท้ายมันก็คือเรื่องของแบบจิตวิทยาการคาดเดาการคาดคะเนอะไรที่มันแบบมันจะจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้จริงแท้แค่ไหนไม่มีใครรู้ได้เลย
Round 2. Fight.
ส่วนรอบที่2เนี่ยเราจะให้ฝั่งนี้เริ่มก่อนบ้างครับผมว่าทำไมถึงไม่เชื่อเรื่องดูดวง
มันจะมีคำที่บอกว่าเวลาดูดวงเนี่ยห้ามดูบ่อยห้ามดูถี่ห้ามดูซ้ำอะไรเงี้ยจริงๆมันอาจจะเป็นแค่กุศโลบายบอกก็ได้ว่าห้ามไปดูสมมติดูดวงมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วกูอยากจะดูให้มันชัดจริงๆอ่ะแบบว่าเอ้ยมันแม่นจริงเปล่าวะไปดูหมออีกคนนึงอ่ะแต่หมออีกคนนึงดันบอกอีกเรื่องนึงซึ่งแม่งไม่ตรงกันอ่ะทีเนี้ยมันอาจจะเป็นกุศโลบายหรือเปล่าว่ามันไม่จริงมันคือการคาดเดาการคาดคะเนสมมติว่าจะมีเกณฑ์เลือดตกยางออกคำว่าเลือดตกยางออกอาจจะเป็นมีดบาดก็ได้นิ้วหักก็ได้เดินเตะขาโต๊ะก็ได้อะไรที่มันสามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงมันทำให้เราเชื่อได้ใช่ไหม
อะไรครับ
ขอ
ยกมืออย่างนี้ผมไม่รู้นะคืออะไรนะ
ขอค้านหน่อย
โอเคถ้าขอค้านได้ครับโอเค
ขอก็ประท้วงอ่ะคือว่าอาจจะดูหมอที่ไม่แม่นมาหรือเปล่าเพราะนี่คือคนที่ดูหมอแล้วไปเจอหมอดูที่แม่นเราถึงเชื่อเพราะเขาอะสามารถกำหนดว่าเฮ้ยเดือนนี้คุณจะเจอกับสิ่งนี้อย่างเช่นระวังเรื่องอุบัติเหตุนะอ้าวเจออุบัติเหตุจริงๆอย่างเงี้ยแล้วถ้าสมมติว่าเราดูประจำอย่างเงี้ยแล้วเขาทายแม่นเป๊ะๆแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นหมอเดาอะในเมื่อเขาถูกเป๊ะๆหลายๆเดือนหรือว่าเราดูมาตลอดเนี่ยเขาไม่เคยทายผิดเลยอย่างเงี้ยแล้วอย่างที่ลีโอบอกว่ามันใครๆก็เป็นได้แต่คนที่ดูแม่นจริงๆอะมันไม่ได้หากันง่ายๆคุณอาจจะเจอคนที่ดูไม่แม่นก็ได้อะใครจะไปรู้
เอาไม่รู้ผมไม่เคยดู เพราะผมเห็นกอง
ใจเย็นนะ
เขาถึงมีป้ายกำกับตลอดว่าโปรดใช้จักรยาน ในการรับชมและรับดู
ก็อย่างที่ยุกี้บอกว่าสุดท้ายแล้วมันก็คือการต้องใช้วิจารณญาณ
มันก็พูดโดยรวมเขาไม่ได้บอกพรุ่งนี้คุณจะโดนมีดบาดแล้วถ้าพรุ่งนี้มันไม่เกิดอ่ะอ้าวแล้วหมอคนดูนะเขาจะแม่นอยู่ไหมอ่ะ
ความจะแม่นหรือไม่แม่นเนี่ยมันถ้าคนนี้แม่นจริงสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันต้องเปลี่ยนแปลงไม่ได้เราดูดวงมาแล้วแล้วเราโดนเตือนมาว่าเฮ้ยอีกกี่เดือนกี่วันกี่ปีข้างหน้าเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้ถ้าสมมติเราเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันไม่เป็นตามนั้นก็ไม่แม่นแล้วดิใช่ไหมล่ะฝืน
หมอ
มันคือการฝืนชะตากรรมตัวเองอ้าวแล้วงั้นก็ไม่แม่นแล้วสิสมมติว่าเรารู้แล้วพรุ่งนี้เราจะโดนมีดบาด
ไม่จับมีดแล้ว
มีด อ่ะไม่ตรงแล้วนะไม่แม่นแล้วทีนี้
ใช่
Round 3. Fight.
และรอบต่อไปจะเป็นรอบสุดท้ายนั่นก็คือรอบที่ 3 ที่เราจะให้ทั้ง 2 ทีมมา discuss ก็คือใส่เดี่ยวกันเลยครับผมมีอะไรใส่มาได้ใส่มาให้หมดมา ทีมไหนจะเริ่มก่อน
เอาจริงๆคือการดูดวงมันไม่ใช่การทำนายว่าเอ้ยจะตรงตะเต๊ะแต่มันคือการที่ไกด์แนวทางชีวิต
ไกด์แนวทางชีวิต
ใช่ถ้าสมมติคุณโดนทำนายว่า3 เดือนข้างหน้าคุณโดนรถชนเอ้าแล้วคุณจะขับรถประมาทอยู่ไหม ก็ถือว่าเป็นการเตือนสติ
เตือนไง
จะไปให้คนอื่นเขาไกด์ชีวิตตัวเองทำไมแล้วก็ไกด์ชีวิตตัวเอง
ชีวิตเราใช้
อยู่แล้ว
เอาในเมื่อเราเลือกที่จะปฏิบัติได้เราสมมติเราก็ไม่ต้องประมาทเราก็รู้แค่สติของตัวเองว่าเราต้องไม่ประมาท
เอาจริงๆการดูดวงมันมีหลายศาสตร์มันส่งผลหลายๆอย่างเช่นการทำงานการใช้ชีวิต
ใช่
บางที่ดูโหงวเฮ้งก่อนเข้าทำงานนะคะแบบคนจีน
หน้าผากเปิดอะไรเลย
ให้ดูว่าแบบคนนี้โหงวเฮ้งไม่ดีไม่รับเข้าทำงานเพราะเขารู้สึกว่า เอ้า
เอ้า
เขามีสิทธิ์จะเชื่อ
ใช่
อันนี้เห็นไหมมันส่งผลกับชีวิตประจำวันแล้ว
นั่นมันไม่แฟร์กันเทียบน้ำหนักแล้วความสามารถมันควรจะอยู่มากกว่าโหงวเฮ้ง
แล้วถ้าเขาไม่มีความสามารถแต่เขาโหงวเฮ้งดีก็คือรับอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็เรียกวาสนาไงครับ วาสนาไงครับ
แล้วคุณไม่มีความสามารถแล้วคุณไปทำงานในองค์กรเขาเพียงเพราะโหงวเฮ้งคุณดีอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่วาสนาดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
โอ้ย
เจริญแล้ว
ไม่บางทีหมอดูเขาดูอย่างเงี้ยเนี่ยมีเกณฑ์เป็นคุณนายนะอย่างเงี้ย
อ้าวว่าคุณเห็น
บางคนเขาอาจจะฝืนดวง <laughs> ข้อดีของการเชื่อความการดูดวงนะคะเราเหมือนกับว่าได้นักวิชาการด้านการไกด์แนะแนวชีวิตทำให้เราเนี่ยสบายใจแน่ๆเลยอะดูดวงถ้าดวงออกมาไม่ดีเราจะได้ระวังตัวเองในการใช้ชีวิตมากขึ้น
ก็คือการดูดวงก็คือความสบายใจ
ใช่เรียกว่ามีที่พึ่งทางจิตใจดีกว่าไม่มี
สุดท้ายอ่ะมันก็อยู่ที่ตัวเราว่าเราเชื่อหรือไม่เชื่อแต่สุดท้ายก็คือเหมือนเขาไกด์แนะแนวทางชีวิตให้ชีวิตเราดีขึ้น ต่อไปมาถึงฝั่งของทางนี้แล้วครับผมขอสรุปสั้นๆเนื้อๆเน้นๆ
ก็มีจุดหนึ่งละกันที่ว่าเห็นตรงกันก็คือมันคือเรื่องของการใช้ชีวิตนะเนาะมันคือการแบบมีสติการอยู่กับตัวเองอ่ะมีการรู้เหตุและผลในสิ่งที่เราทำลงไปหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่เราแบบเราทำอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันมีเหตุและผลของมันเราทำอย่างนี้มันจะเกิดอันนี้ขึ้นเราทำอย่างนี้มันจะเกิดนี้ขึ้นสุดท้ายมันก็เนี่ยใช้มันคือจุดเดียวกันมันคือวนกลับมาที่อยู่กับตัวเองว่าเรารู้ในสิ่งที่เราทำมากน้อยขนาด
อันนี้ก็ไม่มีความรู้เกี่ยวกับดูดวงเพราะไม่เคยดูไม่รู้ค่าดู100 200นี่ข้าวมันไก่ได้ 3-4 จานเลยนะ เอาตังค่าดูหมอนี่ไปซื้อข้าวมันไก่กินแล้วก็เรามาแบบตั้งสติกับชีวิต
ปัจจุ
ปัจจุบันของเราว่า
ไม่ประมาท
ไม่ประมาท
เต็มที่
คือความมีเหตุและผล
ก็คือฝั่งนี้ก็จะไปที่ทางของเหตุและผลมากกว่า สรุปแล้วก็คือทั้งสองฝั่งเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะตัดสินว่าฝั่งไหนไม่ดีหรือฝั่งไหนดีนะครับผมเพราะสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละบุคคลครับผมทั้งหมดทั้งมวลขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคนครับผมว่าจะเลือกเชื่อหรือไม่เชื่อยังไงใครอยู่ฝั่งทีมไหนฝั่งทีมเชื่อหรือไม่เชื่อก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับผมและสุดท้ายนี้อย่าลืม
กดไลค์
กดไลค์
เอาไปเอาไปเอาไปและสุดท้ายนี้อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
เอาไปเอาไป
ไม่
จะให้พูดอะไรบอกก่อน
และสุดท้ายนี้อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ให้พวกเรา The Prototype ด้วยนะครับ เย้
บาย
ชอบมากกด2รอบเลยครับ
เฮ้ยรอบเดียวพอรอบ
ชอบไปชอบไปรอบเดียวพอ